ขอบ่นจากใจจากคนเชียร์ช้างศึก เกมนี้คงมีหวังจากคนเชียร์ช้างศึก แต่มีข่าวออกมาว่าเปลี่ยนตัวยกปึก เกมนี้กูโคตรลุ้น มาเปลี่ยนทำไมไอ้ส้นตึก ครึ่งแรกกูลุ้นเชียร์ วิ่งกันไม่ค่อยมีแรง พลาดหน้าพลาดหลัง จนกูดูตะแคง ลุ้นไปลุ้นมา ไม่กี่นาทีจะ 1-0 น้ำตากูแทบไหล แทบทำให้กูเสียศูนย์ โอ้ย กูรู้แล้วว่าใช้ตัวสำรอง กูบอกว่ารู้อยู่แล้ว พวกเราใช้ตัวสำรอง แต่ใช้ตัวสำรองมันก็ต้องมีซ้อม พลาดไปพลาดมามันไม่เคยจะมีซ้อม ครึ่งหลังเล่นมาให้ดูทรงค่อยดี ได้ยิงกันบ้าง จากดูทรงไม่ค่อยดี 2-1 จน 3-1 มันต้องเป็นแบบนี้ จากดูทรงไม่ค่อยดี กูชักเริ่มอุ่นใจ โอ้ย กูรู้แล้วว่าใช้ตัวสำรอง กูบอกว่ารู้อยู่แล้ว พวกเราใช้ตัวสำรอง แต่ใช้ตัวสำรองมันก็ต้องมีซ้อม พลาดไปพลาดมามันไม่เคยจะมีซ้อม ช่วงต่อเวลากูชักเริ่มเสียวๆ มันบุกต่อเนื่องแบบไม่เคยจะมีเลี้ยว มากันแบบนี้กูชักเริ่มเสียวๆ ไม่กี่นาทีนั่นไงโดนยิงเลี้ยว เออ คิดในแง่ดียังไงกูก็ชนะ จะหนึ่งลูกสองลูกยังไงกูก็ชนะ ถึงมึงเติมเข้ามาลงตัวเต็มพิกัด ยังไงกูก็ชนะ เพราะกูใช้ตัวสำรอง